มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถ้ามาจากชุมพรแล้วแวะชมเสียก่อนและที่จอปอ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืมเจอเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และที่เคารพวันนี้ระนองสองสามเก้าได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะในทริปใหม่
ครับ ครับ ครับทริปพิเศษไม่ไม่พิเศษแต่เป็นทริปที่สี่นะครับหรือว่าตอนที่สี่
นะ ตามคำเรียกร้อง
ครับตามคำเรียกร้องของพี่น้องชาวแฟนเพจ
ฮะ
ของระนองสองสามเก้านะครับวันนี้ตามคำเรียกร้องของเรารถสองแถวไม้เมืองระนองเราจะมารู้จักกัน
ครับนี่คือตำนานที่ยังโลดเล่นอยู่บนถนนหลายสาย
ตำนานไหม ตำนานไหม
ตำนานตำละเอียดเลยนานมากนานกว่าห้าสิบปี
นานมากเลย ครับผม
ที่ท่านเห็นรถไม้แบบนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะติดตามความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับและก็มีบุคคลหลายท่านที่มีความรู้ด้านนี้ที่จะนำเสนอ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ
บอกกล่าวให้ท่านได้ทราบกัน
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราดูวิถีชีวิตของคุณลุงทั้งหลายคุณพี่ทั้งหลายที่ขับรถสองแถวอยู่ในขณะนี้เวลานี้นะครับที่ยืนหยัดอยู่จนปัจจุบันอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวเราติดตามครับ
ครับ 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 ครับนับว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียววันนี้มีสายฝนที่โปรยปลายลงมานะครับคุณผู้ชมนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรื่องราวความเป็นมาของรถสองแถวไม้รถคิวบ้านเราก็เรียกว่ารถคิวหรือว่ารถโพท่องจังหวัดภูเก็ตเขาเรียกกันมันจะเป็นอย่างไรจะมีความเป็นมาอย่างไรจะมีกี่คันในจังหวัดระนองและมีสายไหนบ้างเกิดขึ้นอย่างไรโปรดติดตามในรายการซึ่งมีชื่อว่าระนองสองสามเก้าสักครู่ครับ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ฮะ ระนองสองสามเก้า
ท่านป้า
บันบ้าบันบ้า
ไปปลาไปปลา มาเลย <laughs>
เราจะติดตามคุณลุงเข้าไปนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็เราไปเขาเรียกว่าไปไปไปหาบริษัทกัน
ตอนนี้จะผ่านราชวังแล้วครับ
นะครับ ผ่านพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองนะครับนะด้าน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 
อ่าเป็น ด้านขวามือครับผมเนี่ยฮะ
ด้านขวามือด้านขวามือนะครับ เป็นพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองนะครับ ถือว่าเป็นการย้อนรอยก็แล้วกันที่เราจะเดินทางไปนะครับนะก็ผู้คนก็มีทั้งชาวไทยและก็ชาวเมียนมานะครับที่โดยสารในรถประจำทางแห่งนี้
ครับ ครับ
เรียกว่ารถประจำทางนะครับเรียกรถประจำทางนะครับนะก็รถสองแถวนะครับเขาเรียกว่ามีมีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสามจังหวัดเท่านั้น
ฮะ
คือจังหวัดภูเก็ต
อืมพังงา
พังงาระนองนะครับนะจังหวัดระนองก็ทราบข่าวมาว่ามีประมาณ
ครับ
สองร้อยถึงสามร้อย คันกันเลยทีเดียว
สมัยพระอ่าสมัยก่อนก็ว่าแถวภาคกลางก็มีเหมือนกันอย่างสุโขทัยก็มีเหมือนกันแต่ว่าเขารักษาได้ไม่นาน
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะฮะก็มีเหมือนกัน
แต่จริงๆมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะมันไม่ใช่เป็นไม้เข้าไม้จากมุมอะไรแบบนี้
ฮะ ครับ อ่า
ถ้าแถวแถวสุโขทัยแถวภาคกลางก็จะเป็นโครงเล็กๆอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่า
อย่างเช่นถ้าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังเขาเรียกว่าอะไรนะสองแถวหัวกบ
ครับ อ่า อืม
อ่าเป็นรถตุ๊กๆเล็กๆนะครับนะชุมพรก็มีนะ
ครับ ฮะ
ชุมพรที่ในตัวเมืองชุมพรก็มี
ชุมพรก็จะเชื่อมกะบุรีชุมพร
ครับ ครับ
นะฮะ
นะวันนี้เราจะไปดูกันว่า นะครับรถสองแถวนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นเพราะอะไร
เรา
ทำไมถึงเป็นสองแถว
เราไม่อยากอธิบายมาก
เพราะเราไม่รู้
เพราะเพราะคนนี้พูดมากมันมีมีคนที่รู้ครับคุณผู้ชม
ครับ อยู่ไหนอ่ะ
คนงามเรียนอยู่ปีสาม
วันนี้
วัดด่าน
วันนี้วันนี้เราอยู่กับพี่อุ๊ดนะครับนะ
นะ ครับ โอ้โหโชเฟอร์ใจถึงโชเฟอร์ใจดี
ผู้ขับรถสองแถวโชเฟอร์ ครับผม
อ่า
ถึงน่าจะโหดแต่ใจก็ดีนะบอกให้เอออย่ามาเล่นกับน้องอุ๊ดนะ
<laughs>
พี่อุ๊ดขับรถมากี่ปีแล้ว
หมดนะ
ครับมาก็ประมาณสักสิบสองปีครับ
สิบสองปีโอ้โหตั้งแต่ผมเด็กๆเลยเนี่ย
สิบสองปีแล้วครับ ครับ
นะตั้งแต่ผมอยู่อนุบาล <laughs> ล้อเล่นเลยครับนะ เป็นไงบ้างช่วงนี้ขับรถ รู้สึก
ก็เป็นบางวันครับรายได้มันไม่แน่นอนนะครับ
อ่าฮะ
วันไหนถ้ามีคนเยอะๆเช่นมีเทศกาลวันพระอย่างเงี้ย
อืม
พม่าก็มาวัดก็จะมีรายได้ประมาณวันวันละพันกว่าบาท
พันกว่าบาทเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
พันกว่าบาทหักค่าน้ำมันน้ำมันแล้วเหลือถึงตัวก็ประมาณแปดเก้าร้อยบาท
แปดเก้าร้อยบาท
เฉพาะวันที่มีเทศกาลนะครับ
ครับก็ถือ
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย ก็อาจจะได้สักมันแล้วแต่รถของของแต่ละคันว่าเข้ารอบหรือเปล่า
อ
ถ้าคันไหนเข้ารอบก็จะได้เยอะหน่อย
ืม อืม
ก็ได้หลักพันถ้ามันไม่เข้ารอบก็ได้สัก
อืม
แปดเก้าร้อยพันหนึ่งหักค่าน้ำมันก็พออยู่ได้นะครับ
คำ คำว่าเข้ารอบนี่หมายถึงช่วงที่จังหวะคนผู้โดยสาร
มีคนเยอะ
เข้ารอบ
เออ
ครับเข้ารอบ
ภาษาภาษารถสองแถวเขาว่าคนเยอะ
ตอน ตอนตอนโรงตอนโรงเรียนเลิกอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือว่าตอนพม่าออกมาจากไอ้
คือ ทุกอ่า ทุกทุกสถานการณ์หมายถึงว่าเข้ารอบ
อ่า
ครับ
นี่หมายถึงว่า
มีงาน
มีผู้โดยสารเยอะ
นะ
อืม
ผู้โดยสารขึ้นรถเราเยอะ
ครับ
นี่หมายหมายหมายถึงว่าเข้ารอบ
อืม อ
อ๋อ
นะครับ
ืมหมายหมายความว่าเราเราเข้ารอบนะครับ
เข้ารอบ
วันหนึ่งก็ควรจะได้พันกว่าบาท
ใช่ครับ
อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม
ก็พออยู่ได้นะครับพันกว่าบาทนี่หมายถึงว่าหัค่าน้ำมันแล้วเราก็เหลือประมาณนักแต่เก้าร้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
นะ
อืม
ถ้าค่า
อันนี้ อันนี้ต้องไปตามคิวใช่ไหมไปตามเส้นทาง
ไป ไปตามเส้นทางไปตามคิวครับ
อืม พี่รู้รู้สึกเป็นยังไงบ้างภูมิใจไหมที่ได้ขับสองแถว
ก็ดีครับเป็นเป็นงานที่ว่าอิสระนะฮะเราทำงานของเราเอง
อิสระ ครับ
ไม่มีเถ้าแก่ไม่มีนายหัว
อืม
อยากจะ หยุดก็ได้หรือว่าขับขับอยากจะเปิดเพลงฟัง
ครับ อืม
ของสถานีวิทยุระนองเนี่ยโอเคครับก็
เออ ต้องฟังเก้าสิบสอง
ครับ มันก็ออกเก้าสิบสองเก้าสิบเจ็ด
เออเก้าสิบเจ็ดเออ
ก็ผู้โดยสารก็ยังชอบนะฮะ
ครับอืม
ฟังแล้วเขาก็เพลินได้ฟังเพลงไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่า
สมมุตินะผมสมมุติให้
ครับ
สมมุติณวันใดวันหนึ่ง มีรถประจำทาง มีรถเมล์แบบว่า ติดองค์ติดแอร์เหมือนกรุงเทพ เข้ามาในระนอง พี่อุ๊ดรู้สึกยังไงบ้าง
ถึงตรงนั้นรู้สึกว่ามันจะยากหน่อยเพราะว่า ระนองนี่ เขาจะอนุรักษ์รถไม้ครับ
ครับ
ถ้ารถเป็นรถที่ว่าไปติดแอร์แอร์คง คงจะไม่มีครับเพราะว่าพม่าอะไรส่วนมากคือผู้โดยสารส่วนมากจะเป็นชาวเมียนมา
อืม ครับผม
ครับ
อืมก็
ที่ว่าจะเอารถที่ติดองค์ติดแอร์มาใช้บริการในเส้นทางนี้
ถ้าติดแอร์
มันก็เป็นไปได้
คิดว่า
ราคาก็ต้องขึ้นอัพขึ้น
คงจะเป็นยากนะฮะเป็นืความเป็นไปได้น้อยครับ
อ ม <coughs> อืม เพราะว่า เพราะว่าบ้านเรามันเป็นรถไม้ รถไม้อย่างนี้อยู่แล้ว
รถไม้เขาอนุรักษ์มาตั้งแต่
อืม
เป็นห้าหกสิบปีที่แล้ว
ครับผม
ครับครับ
อืม ก็คิดว่า
ละอ่า
ครับ
ฝาก
ครับ
ฝากสามแยกกรุงไทยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อสามแยกกรุงไทยอ๋อ สิบห้าบาทเนี่ยเลยนะ
สิบห้าบาทครับ
เห็นไหม สิบห้าบาทครับคุณผู้ชม
ตลอดสายครับตลอดสาย
ตลอดสายแค่ สิบห้า บาทเดี๋ยววันนี้
ครับ
อ่า ถ้าภาษาบ้านเรา ถ้าภาษาปากน้ำบ้านผมนี่เขาเรียกว่า โตเชีย คือคนเก็บตังค์
อ่ะ วิเชียคนเก็บตังค์อ่าเออ
เออคนเก็บตังค์เนี่ย โตเชียเนี่ยผมคนเก็บตังค์เนี่ยเก็บเข้ากระเป๋าเราซะ
เออวิเชีย เออ
เอาไม่ใช่อ่ะ
เออ
<laughs> อ่ะ สิบห้าบาทตลอดสาย
เออสิบห้าบาทตลอดสาย
เออ ก็ ก็ ก็พูดถึงว่า ก็ยัง ยังปัจจุบันนี้ยังมีคนใช้บริการอยู่
ก็เยอะแยะครับเยอะแยะแต่ส่วนมากแล้วในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นพม่าแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ครับ แม้กระทั่งเรียกว่า อ่า ถ้าเป็นคนไทยที่ว่ามีรถมีราขับอะไรประมาณนั้น เขาจะไม่ค่อยได้ใช้บริการแล้ว
ไม่ค่อยได้ใช้บริการครับ
อืม
ส่วนมากคนไทยจะจะเป็นเรื่องช่วงเช้ากับเย็นเป็นนักนักศึกษา
ครับ นักเรียนนักศึกษา
นักเรียนนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อืม ครับผม
นอกจากนั้นก็ส่วนมากจะเป็นพม่าฮะ
ครับ อืม
พม่า
ครับผม อ่ะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเดินทางไปกับพี่อุ๊ดนะครับ
ครับ
เพื่อไปดูว่าตลอดเส้นทางนี้ วันนี้นะครับ วันฝนตกโปรยปลายกันเลยทีเดียวนะครับ จะมี เอ่อ เอ่อ ผู้โดยสารนะครับ ขึ้น กี่คนนะครับ เราจะเดินทางไปกับพี่อุ๊ดกัน เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปรับผู้โดยสารที่มาโบกปลายทางกันนะครับนะ แล้วก็จะไปไหนมาไหนกัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ โปรดติดตามรับชมในรายการระนอง สองสามเก้า นะครับ กับชื่อตอนที่มีชื่อว่ารถสองแถวไม้เมืองนองครับผม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึง
ครับ
อู่ซ่อมรถสองแถวหรือว่าซ่อมรถคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วป๋า
อ่า ฮะ หลังจากเราติดตามว่า
ครับ
รถสองแถวมาจากไหน
ครับ
ผลิตที่ไหน
ครับ
ทำยังไง
ครับ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะตามคำบอกเล่าบอกว่า
ครับ ครับ
ลุงหานฝีมืออย่างนี้
อืมอย่างนี้เลย
ครับ
เราเวียนไปเวียนมาวนไปวนมาเมื่อสักครู่นี้หลงสักนิดหนึ่ง
ตามตามหาจนเจอนะครับ ตามคำล่ำลือว่าถ้าต่อรถสองแถวในเมืองนี่
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ต้องลุงหานที่นี่เลย
ครับตรงมาที่นี่นะครับนะตรงนี้ก็อยู่บริเวณหลังพิชัย
นะครับ ครับ ฮะ และทราบว่าทำคนเดียวด้วย
นะครับ ครับผม
นี่
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาลุงหานกัน
นะครับ ครับ
ครับ ลุงหานกำลังทำงานอยู่ครับสวัสดีครับลุงหานสวัสดีครับโอ
นี่ครับ อ่ะ สวัสดีครับผม โอ้โหนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับหลังจากติดตามมาตั้งหลายเที่ยวนะฮะมากันหลายครั้งหลายคราหลายหลายหลายช่องนะก็มา
้ พบตัวจริงแล้ว <laughs> ครับ ครับผม ครับอืมลุงหานเอ่อต่อรถคิวหรือว่ารถสองแถวมากี่ปีแล้วครับ
ตามหาลุงหาน
เพราะมันก็หลายปีแล้วแหละ
หลายปีแล้วโดยประมาณโดยประมาณ
อืม ไม่เมื่อก่อนก็เป็นลูกน้องเขาไง
อ
อ๋อื
ม
ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่า
สิบยี่สิบ
ครับสิบ
ปี
ปีประมาณนะยี่สิบได้
กว่าปีเกือบยี่สิบปีเกือบยี่สิบปีไปเอาวิชาแบบนี้มาจากไหนครับลุงหาน
อืม ก็ ก็เป็นลูกน้องเขา
ลูกน้องเขา
ครับที่ระนองใช่ไหมฮะ
อืม ที่ระนอง
ครับ
โอ้
อื
อืม
ม
ตอนนี้มาทำเองแล้ว
มาทำเอง
ครับ
ครับ
แล้วอะไรไม้อะไรเนี่ยเอามายังยังไงฮะไม้เอามาทำรถ
ก็ไม้เอามาจากโรงเลื่อย
จากโรงเลื่อย
ครับ
จากโรงเลื่อย
อืมไปซื้อมาจากโรงเลื่อย
ครับ
นะครับแล้วแต่ออเดอร์เขาสั่งมา
ส่วนมากที่ใช้นี่เป็นไม้อะไรฮะ
ต้อง เป็นไม้ เอ่อไม้ไม้หลุมพอก็มีมีหลายอย่าง
ไม้ โอ้หลายอย่างประกอบ
อืม
หลายประเภทมาผสมกัน
กัน ครับ
ครับ
เอาอย่างเดียวไม่มีหรอก
ครับ
อ๋อครับ
รถคิวหนึ่งคันหรือว่ารถสองแถวเนี่ยใช้เวลาต่อหรือว่าใช้เวลาทำ ประมาณกี่เดือนครับ
อ่าถ้าทำคนเดียวมันก็ที่ทำทำอยู่ก็ ประมาณเดือนแหละ
เดือนเศษๆ
หนึ่งเดือนต่อหนึ่งคัน
ครับ
อืม
หนึ่งเดือนต่อหนึ่งคันนะครับ
ครับผม
นะฮะ
อ่าและนี่ก็คือเรื่องราวของลุงหานหรือว่าอู่ลุงหานที่อ่า
ครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อ๋ออันนี้หกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้าแข็งแรง
หกสิบห้า
อืม
นะครับ
เลย
อืม
หกสิบห้าปียังสามารถต่อ
ฮะ
อืม
รถคิวรถสองแถวอยู่นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนระนองเดี๋ยวเราจะไม่รบกวนลุงหานให้ลุงหานได้
โอ้โหสุดยอด ครับ อ่า
ทำต่อไปนะครับนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามนิดนึงแล้วลายลวดลายต่างๆที่สวยงามนี่เป็นใครออกแบบฮะ
อ๋อมันก็เรียนแบบเข้ามาเมื่อก่อน
แบบเข้ามามีมีอยู่แล้วมีพิมพ์อะไรอยู่แล้ว
มันก็มีมีพิมพ์อยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็
นี่ทาสีอะไรเองหมด
ก็ทาเองทาเอง
นะครับ อืม
อืม
ตอนนี้เสร็จไป
มีลูกน้องลูกน้องลูกน้องทา
เอ่อกี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
อ่าก็เก้าสิบห้าแล้ว
คันนี้ เก้าสิบห้าแล้ว
คันนี้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคุณผู้ชมครับลองสังเกตดูลวดลายนะครับลวดลายที่ลุงหานได้ทำนะครับจะออกมาเหมือนกันหมดนะครับคิดว่ารถสองแถวในระนองที่วิ่งกันอยู่เนี่ยฝีมือลุงหานหมดไหม
ครับ
ไม่ไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมดไม่หมดนะแต่ว่าคล้ายๆครับคล้ายกับคลากันใช่ไหมครับ
อ่าไม่หมดมีที่ อ่าคล้ายๆกัน
ครับลุงหานจำได้ไหมว่าทำไปกี่คันแล้ว
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
อืม
เยอะเยอะ
แต่รู้ว่าเยอะ
รู้ว่าเยอะ
เยอะมาก
ครับ
อืม
ทั้งส้มทั้งประดิษฐ์ประดอยโอ้โ
อืม อืม
ฮะ
ห
สุ
มันคือว่าไม่ได้จดไว้ไง
โอ
อื้ ม
อืม
ส่วนมากรถที่เขาให้มาทำเนี่ยเป็นรถยี่ห้ออะไรยังไง
ส่วนมากเลย
รถแบบไหน
มันก็มี นิสสัน
ครับ
อิซูซุ
อืม
พวกนั้นแหละ
อืม ครับ
อืม
โตโยต้า
อ
อืม
มีประมาณ
ืม
ครับ
นะครับ
สามสามคันนี่แหละ
อืมนะครับและนี่ก็คืออูลุงหานนะครับยังไงยังไงใครจะมาดูนะครับนะก็มากันได้นะครับที่หลังพิชัยนะครับก็
ครับ ฮะ
นะใครอยากจะต่อรถสองแถวอยากจะเอารถมาต่อพ่วงแบบนี้
ครับ
มาติดต่อลุงหานเลยราคาไม่แพงคันเท่าไหร่ลุงหาน
นี่
มันก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่ราคาใช่ไหมอืม
แล้วแล้วแต่เขาจะเอาอะไรมาบ้าง
โอ
อ๋อ
้ ก็ลดต้นทุนไปถ้ามีถ้าเขาเอาไม้มาเอาเหล็ก
อืมอ่า อืม
ครับ
มาอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ก็ใช้ฝีมือล้วนๆ
ครับผม
ครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของอูลุงหาน
เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้ารวมๆโดยรวมแล้วคันละเท่าไหร่ครับ เราไม่คิดไม่คิดถึงรถเราเฉพาะโครง
ครับ
ที่โครงไม้
เพราะโครงไม้เหรอ
ครับ
เจ็ดแปดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นหนึ่งแสนแสน
ก็ประมาณนั้นโดยโดยประมาณนั้นก็
ประมาณแสนแต่ประมาณนั้นนะครับเกือบสองแสน
ช่วงนี้ไม้แพงช่วงนี้ไม้แพง
สองแสน แล้วไม้นี่เดี๋ยวนี้บ้านเราก็หายากนะฮะ
เดี๋ยวนี้หายากนะไม้ดีๆไม้ดีหายาก
ครับยาก ครับหาง่ายครับถ้ามีตังค์ไปซื้อได้ง่าย
มีตังค์มีตังค์ก็มีตังค์ก็ซื้อ
ไม่ใช่ มีตังก็ยากนะ
อ๋อมีตังค์ก็ซื้อ
ไม่ได้นะ
มีตังอ๋อเพราะประเทศไทยตอนนี้หายาก
ไม่ได้
อืม
ฮะ
ครับ
หายาก
ครับส่วนมากมาจากส่งมาจากประเทศอะไรฮะ
เออ
อ่าเมื่อก่อนก็ทำมาจากฝั่งนู้นนะฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะ
อ๋อเพื่อนบ้านครับส่งมาทางโน้น
อ๋อฝั่งพม่า อ๋อนะครับนะอ่ะยังไงยังไงก็เดี๋ยวเราไม่รบกวนลุงหาน
ครับ เดี๋ยวดูฝีมือลุงหานไปด้วย
ใช่ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับไปเผยแพร่เรื่องราวไปศึกษาเรื่องราวของรถสองแถวไม้โบราณ
นะครับ อ่า ครับ ครับ
กันต่อไปนะครับนะเดี๋ยวชมฝีมือลุงหานขอบคุณลุงหานมากครับขอบคุณเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตไปชมฝีมือของลุงหานนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพลุงหาน
โอเคครับท่านผู้ชม ครับ
ทำรถสองแถวกัน
สั้นๆครับได้ใจความโอเคครับ
กับผม นายอนันต์ โพวิเศษ กรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองระนองเดินรถครับประวัติของ ห้างหุ้นส่วนนะครับเมื่อก่อนเมื่อปีสองพันห้าร้อยแปด สองห้าศูนย์แปด ก็ได้ทางหน่วยราชการ ของจังหวัดระนองได้ให้ รถในจังหวัดระนองถึงช่วงนั้นรวบรวมได้ประมาณสามสิบกว่าคัน ก็บิดาของผมเป็นผู้รวบรวมคือนายสมนึกโพวิเศษ ได้รวบรวมตั้งเป็นห้างหุ้นส่วน เมืองระนองเดินรถจำกัด เมื่อปีสองพันห้าร้อยแปด ซึ่งช่วงนั้น ได้รวมรวมรถทั้งหมดแล้วในจังหวัดระนองก็ประมาณสิบกว่าคันสามสิบกว่าคันและก็ได้ไปจดทะเบียน ที่ชุมจังหวัดชุมพรช่วงนั้นระนองยังไม่มีขนส่งจังหวัด และก็ไปจัดที่ไปจัดที่ จังหวัดชุมพรก็ ตอนนั้นก็มีไส้รอบเมืองเป็นไส้หลายของจังหวัดระนอง หลังจาก ทำมาประมาณห้าปี ก็ปรากฏว่าได้มีสมาชิก มาเข้าหลวม กับบริษัทกับห้างหุ้นส่วนระนองเดินรถ ประมาณสักตอนนั้นประมาณสักร้อยกว่าคัน ก็ได้ เปิดเส้นทางขึ้นมาเป็นเส้นทางที่ไม่ไม่ได้ ระหว่างอำเภอคืออำเภอกระบุรีและอำเภอละอุ่น เลยเลยปีสองพันห้าร้อย สิบสามก็ได้ จัดตั้งเป็นบริษัทเมืองระนองเดินรถ ได้เปิดเส้นทางทั้งหมดสิบสามเส้นทาง มีรถรวบรวมกันแล้วที่มาเข้าหลวมประมาณสองร้อยกว่าคัน ที่รวบรวมในบริษัทและก็ได้ได้ดำเนินงาน ตลอดมาจนถึงนี้ประวัติของระนองที่ว่าต้องชายไม้ที่ว่าเป็นตัวตัวตั้งไม้เพราะว่าจากระนองอยู่ไกลน้ำเค็ม ถ้าเป็นตัวตั้งเล็กก็คงไม่คงทนเลยใช้ตัวตั้งไม้ เป็นชั้นหลักของจังหวัดระนองถึงฐานผู้ว่าทุกคนที่มาจังหวัดระนองก็บอกว่าให้อนุรักษ์ไว้เพราะว่าเป็นที่ชื่อหน้าชื่อตาของจังหวัดระนองเมื่อมาจังหวัดระนองต้องใช้บริการด้วยรถสองแถวไม้ เป็นหลัก ที่ที่จะท่องเที่ยวในจังหวัดระนอง นั่นแหละก็เกิด ไอเดียขึ้นว่าเออจะมาเมืองระนองต้องใช้รถ ไม้บริการรถไม้สองแถว
ปัจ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 จุบันนี้มีมีมีไส้ในในตัวอำเภอเมืองไส้ในตรงแถวกี่ไส้ครับ
ของจังหวัดระนอง ปัจจุบันมีไส้ไอ้ที่วิ่งเนี่ยเมืองเขาหนึ่งไส้หมดหนึ่งไส้หนึ่งไส้สองไส้สามไส้สี่คือวิ่งระหว่างในอำเภอครับไอ้ระหว่าง
ในตัวเมือง
ในในตัวจังหวัดแล้วก็วิ่งไปสะพานปลา ทางด้านรอบเมืองครับ
ไส้ไส้นั่นนี่จากจากไหนไปไหน
สายหนึ่งจากหมู่บ้านกิติมา ไปด่านท่าเมือง สายสองคือท่าบกสบอมรอน รอบเมือง สายสาม สายสามแยกโควิดไทย บ้านปากคลอง สายสี่ บ้านบางนอนบ้านปากคลอง ทั้งหมดในในตัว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 อำเภอนี้มีอยู่สี่เส้นทาง แล้วก็ต่อไปก็มีมดซี่คือระนองกาบุรี ระนองกาบุรีและระหว่างกาบุรีเจ้าปรอ กาบุรีซ่องแผลก แต่ก็มาสายละอุ่นคือสายอำเภอเมืองละอุ่นก็มี ระนองละอุ่น ก็ระนองฮัตแปนนี่รวมๆอยู่ในสายสายของ ปัจจุบันมีซ่องแถวมาประมาณ สองร้อยประมาณสองร้อยยี่สิบคันได้แต่นั่นก็เป็นตัวตัวตั้งเล็ก
ห้าศูนย์แปดตัว
แรกเริ่มที่ผู้โดยสารขาโดยสารอัตราโดยสารเริ่มต้นครั้งแรกก็ตั้งแต่ตอนนั้นเก็บหนึ่งบาทเนี่ย หนึ่งบาทแล้วก็มาบาทห้าสิบเราขึ้นมาเลย
ปัจจุบัน
ครับแต่ปัจจุบันก็
ในเมือง
ในเมืองเก็บสิบห้าบาทครับตลอดสาย เมื่อก่อนที่ว่ารถซองแถวมานี่ต้องไปต่อที่ภูเก็ตภูเก็ตต้นตำรับคือภูเก็ตเป็นผู้ต่อเมื่อตั้งสมัยสองศูนย์แปดนะแต่หลังจากนั้นระนองก็สามารถ ต่อเองได้คือมีนายช่างมาต่อที่ระนองคือคนระนองก็สามารถจะตอนนี้ซ่อมแซมได้ต่อได้
พอจะมีพอจะมียุ่ง
อู่ซ่อมรถตอนนี้อยู่ล่างต่างซอยเอสโซนะครับคือด้านล่างโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร เป็นอู่นั้นแล้วก็หนองนั้นก็อยู่ข้างหนอที่ง้าว แล้วก็รู้สึกว่าแถวหินดาสายแดงนะจะมีอีแห้งนึง ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จภารกิจไปแล้ววันนี้
ครับ
ในเรื่องราวของเอ่อรถสองแถวหรือว่ารถคิวรถสองแถวไม้ของจังหวัดระนอง
ฮะ ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับพวกเราสองคนก็มาอยู่ที่งาน
ของดีสี่ภาค
ของดีสี่ภาคมีภาค
ครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน
ภาคเออนั่นแหละภาคอะไรนั่นแหละ
จะจะให้ภาคเสียงไหนอ่ะ
เออ นะครับภาคเสียงพระเอก
เออคือว่าตอนนี้เราอยู่ที่ของดีสี่ภาคนะครับของจังหวัดเราเออคือว่าไม่ดีเลยนะที่อื่นที่นี่ดีที่สุดเลย
เสียงนางเอกเสียงนางเอก เอาเป็นว่านะครับเราก็มาอารามาลากันดีกว่านะครับนะเดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะได้พบกันอีกกับรายการซึ่งมีชื่อว่าระนองสองสามเก้านะครับยังไงยังไงก็อย่าลืมตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้
ครับ สองสามเก้า ฮะ
เราตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของรถสองแถวไม้เมืองระนองว่ามีความเป็นมายังไงบ้างไปพบกับเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าท่านประธานบริษัท
ครับ
ของระนองเดินรถนะครับแล้วก็
แล้วท่านก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนระนองที่ใช้ชีวิตอยู่กับ รถสองแถวเป็นเวลาเนิ่นนานมา
ครับผม
วันนี้เขาก็ยังยึดอาชีพนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับผมเนื้อหาสาระเราก็มีบ้าง
ครับ
ไม่มีบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ
ฮะ ธรรมดา
ตามเรื่องตามราว
มันเป็นธรรมดาของเราระนองสองสามเก้าอยู่แล้วฮะ
<laughs> ระนองสองสามเก้าใช่ไหม
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างปะปนกันไป
อ่าแล้วก็ อาจจะมีคนทักมั่งเดินในตลาดมีคนทักเฮ้ละน้องสองสามเก้าฮะแปลว่าอะไร
ฮะ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ตามระนองสองสามเก้าวันนั้นมาถึงนี่ยี่สิบสามเก้าไม่ความก็ยังไง
อ่า ที่ที่กาบุรีที่กาบุรีเลยจับได้ที่กาบุรีว่า
วะ ที่กบุรี คือสองสามเก้าครับ
ครับผมนะยังไงยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมแล้วกันว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนอย่างไรกันนะครับคงจะได้ติดตามรับชมนะครับแล้วก็กดเพจของเราเยอะๆกดเยอะๆๆๆกดเพจของเราเยอะๆนะครับเพจระนองสองสามเก้าระนองภาษาไทยนะครับแล้วก็สองสามเก้านะครับท่านก็จะได้ไปพบกับความเคลื่อนไหวของเรา
นะฮะ ครับ ฮะ อย่าลืมนะครับว่าอยากจะชมอะไรยังไงแบบไหน
ครับ ครับ
เข้ามา
ครับ
ส่งข้อความเข้ามา
ครับ
ในระนองสองสามเก้า
ครับส่งทาง inbox
เรายินดีติดตามไปแต่ถ้าหากว่าไปสิงคโปร์นี่คงไม่ไหว
นะครับ ครับตอน <laughs>
นะฮะถ้าในระนองเนี่ยเอาของในระนองและของดีในระนองบอกมาให้เราทำเรื่องอะไร
ครับ ครับ
ยินดีไปถึงที่นั่นครับ
ครับตอน ครับตอนนี้เราบรรยากาศรถสองแถวเออตอนหน้าเราจะหยิบยกอะไร
ฮะ เรื่องอะไรดีนะ
มาเป็นประเด็นนะครับเรื่องอะไรดีคิดช่วยคิดหน่อยเรื่องอะไรดี
ฮะ ครับก็อย่าลืมครับเรื่องอะไรดีอยู่ในหัวของท่าน
ครับผม ครับ
ช่วยกับระนองสองสามเก้าช่วยกันคิดครับ
ครับ ครับแล้วก็ส่งมาให้เรานะครับขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมวันนี้น้องตั้มกับปานพ
ครับ ฮะ
ต้องจากลาคุณผู้ชมกันไปแล้ว
ท่านผู้ฟังไม่เป็น ท่านผู้ฟังผู้ชม
คุณทั้งฟังทั้งชมดิเออทั้งฟังทั้งชมนะ
ท่านผู้ชม ฮะ ครับ
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กินกินกินกาแฟ
กาแฟครับ
จน
ของดีระนองฮะ